โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะอยู่กับผม FKLzz นะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม PUBG Mobile เหมือนเดิมนะครับคลิปนี้ผมจะมาบอกวิธีแก้ปุ่มนอนหายในอัปเดตใหม่ หนึ่งจุดหก กันนะครับมีวิธีการตั้งค่ายังไงเข้าไปดูกันเลยครับใครที่มองหาร้านเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยรวดเร็วต้องร้านนี้เลยนะครับ OverTopup ไม่ว่าจะเป็นเกม PUBG Mobile พับ จี ไส้กรอกหรือว่าเกมอื่นๆอีกมากมายมีโปรโมชั่นให้เลือกกันเยอะแยะเลยนะครับสนใจคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ Let's go ตอนนี้ช่อง FKLzz สามารถสมัครสมาชิกรายเดือนได้แล้วนะครับพร้อมรับสิทธิพิเศษไปเลยนะครับมีราคาทั้งหมดสี่ระดับนะครับ Supporter Level หนึ่ง ยี่สิบ บาทต่อเดือน Supporter Level สอง ห้าสิบ บาทต่อเดือน แอดมิน สามร้อย บาทต่อเดือน วี ไอ พี หนึ่งพัน บาทต่อเดือนแล้วผู้สมัครสมาชิกเวลา Comment ในไลฟ์สดหรือ Comment ที่ใต้คลิปก็จะมีป้ายผู้สนับสนุนเท่ๆอยู่หลังชื่อนะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้อิโมจิที่เรากำหนดไว้ได้นะครับสมัครกันเยอะๆนะครับทุกคนแล้วเจอกันครับโอเคนะทุกคนนะตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในหน้าล็อบบี้เกมนะหลังจากที่ PUBG Mobile ได้อัปเดตแพทช์ หนึ่งจุดหก เข้ามานะครับหลายๆคนก็บั๊กปุ่มกันเยอะแยะเลยนะครับทุกคนนะสำหรับใครที่บั๊กปุ่มแพทช์ หนึ่งจุดหก นะสามารถเข้าไปดูคลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ไว้ที่ใต้ description นะครับแล้วก็จะปักหมุดไว้ที่บนตัว ไอ ด้วยนะครับทุกคนโอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูวิธีแก้ปุ่มนอนหายกันเลยครับอย่างแรกนะครับให้ทุกคนไปที่เชียร์ปาร์กก่อนเลยครับทุกคนนะเราจะได้เห็นปุ่มนอนขึ้นมานะ โอเคครับทุกคนนะตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเชียร์ปาร์กแล้วครับทุกคนนะเดี๋ยวให้เราทำการโชว์ปุ่มขึ้นมาบนหน้าจอก่อนนะครับให้เราไปที่ฟันเฟืองนะครับทุกคนไปที่การควบคุมนะครับ แล้วให้เราไปที่ตั้งค่านะครับแล้วกดบันทึกหนึ่งทีนะแล้วกดออกนะครับ แล้วปุ่มต่างๆมันก็ขึ้นโชว์ขึ้นมานะครับตอนนี้ปุ่มนอนผมยังมีปกตินะครับแต่หลายๆคนนี่ปุ่มนอนหายไปนะครับเป็นเพราะฟีเจอร์ใหม่ที่มันเข้ามานะทุกคนนะจริงๆปุ่มนอนมันไม่ได้หายนะครับแต่มันเป็นฟีเจอร์ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในแพทช์ หนึ่งจุดหก นะครับที่เป็นการรวมท่าก้มกับท่าหมอบในปุ่มเดียวกันนะครับมันเลยหายไปนะครับให้เราไปที่ฟันเฟืองนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะในหัวข้อพื้นฐานนะครับ อ่ามันจะอยู่ตรงที่ส่วนนี้นะครับรวมท่าก้มกับท่าหมอบนะครับให้เราไปแตะที่เครื่องหมายคำถามนะครับให้มาอ่านดูก่อนนะครับว่าปุ่มหมอบจะถูกซ่อนเมื่อเปิดส่วนนี้แตะปุ่มก้มเพื่อก้มแตะปุ่มก้มค้างเพื่อหมอบลงอ่ามันจะเป็นตัวนี้นะหลายๆคนไปเปิดตรงนี้นะครับอ่ากดเปิดปุ๊บ ปุ่มนอนมันจะหายไปนะครับทุกคนนะเราไม่สามารถที่จะนอนได้นะครับแล้วก็กระโดดกบไม่ได้เลยทุกคน มันจะเป็นการกระโดดอย่างเดียวนะครับ แก้ง่ายโดยการไปปิดแค่ปุ่มนี้ปุ่มเดียวเลยทุกคนนะรวมท่าก้มกับท่าหมอบนะครับ อ่าเรากดปิดปุ๊บ ปุ่มนอนเราก็กลับมาปกตินะครับเราก็สามารถกดนอนได้ปกติเลย กระโดดได้ปกตินะครับ กระโดดกบได้ปกติเลย มีแค่นี้เลยนะครับทุกคนนะวิธีแก้ปุ่มนอนหายนะทุกคนง่ายๆมากเลยคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยครับทุกคนถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ